พี่ชอบออฟโรดที่ไม่เคยยอมแพ้
มันจะ
ได้โอเค
ไม่ได้อะ
ได้ครับพี่หวอผมชอบพี่ที่มีพี่อยู่ข้าง
แต่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนา
พี่ชอบออฟโรดเวลาที่พี่ได้เห็นออฟโรดมีความสุข มากออฟโรดวันนี้ออฟโรดชนะพวกพี่ได้
Original
แชมเปญไก่หน้าทุกทีเลย
ผมชอบพี่เวลาที่เห็นพี่กินเยอะ
รักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตา
พี่ชอบออฟโรดที่ออฟโรดเชื่อใจพี่
พี่เขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าเออเชื่อใจพี่ไหมใช่ผมก็บอกเออได้พี่ผมเชื่อใจพี่
ๆ เชื่อใจพี่ไหม ผมชอบพี่ที่พี่ ดูแลผมดี
ให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา
แล้วคู่ชีวิตอ่ะ ฉันรู้ว่าเธอก็คิด